โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับ Revo นะฮะ กับงานขึ้นซาวนะฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวแนะนำระบบ สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับประตูนะครับ เราขึ้นไปหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นการปรับปรุงระบบ ใหม่นะครับ ปกติจะเป็นซาวโค้งนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ power amp จะวางด้านล่างแทนตู้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้จะทำการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ โดยการขึ้นตู้นะฮะ เป็นตู้ฟาดแบบนี้ นะครับใส่ลำโพงเป็นของ Kicker นะฮะ L3 12 นิ้วฮะ ส่วนแผงหลังนะครับ 6644 ภายใต้แบรนด์ Boswick นะครับ ลำโพงจะเป็นลำโพง phase plug นะฮะ หน้าตาแบบนี้ฮะ phase plug Extreme G2 นะครับ ส่วน Power Amp นะครับ 2 ตัว นะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับ 2 ตัว ตัวนี้ PA นะครับ 854 นะครับขับ นี่ฮะแผงหลังทั้งชุดนะครับ ส่วน PA ตัวโน้นขับแผงประตูทั้ง 4 บานนะครับ ส่วนตัวนี้ขับ sub นะครับ Boswick เหมือนกันนะครับสำรองไฟนะครับด้วย นี่ฮะ Exart นะครับ3ล้านไมโครฟารัดนะครับขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็เรียง Power Amp 3 ตัว รวมถึงโชว์ capa ให้ด้วยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวทำการหุ้มหนังนะครับ เย็บทำการหุ้มหนังนะครับ ส่วนตัวนี้ด้านหลังนะครับ เราตีเป็นกล่องเลยนะฮะตัวนี้จะไม่โล่งนะฮะตีเป็นกล่องนะครับสำหรับลำโพง phase plug นะครับภายใต้แบรนด์ Boswick นะตัวนี้เป็น G2 นะฮะสังเกตได้เลยนะครับเป็น Extreme G2 ใครสนใจงานแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะฮะตอนติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ